สวัสดีครับและนี่คือ PlayAround เล่นไปเรื่อยครับ อยู่กับ Football Manager สองพันยี่สิบสี่ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ฮะ กับเกมนัดที่ สามสิบเอ็ด ของ Fairy Celtic ครับ เกมนัดที่แล้วฮะ เราบุกไปเสมอ South Shields ได้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ ซึ่ง South Shields เนี่ยอยู่อันดับสี่นะ แต่นี่ฮะได้พักแค่ สาม วันฮะ ต้องมาเจอกับชอรี่ฮะ ไปเยือนที่ The Chorley Group Victory Park Stadium ฮะ บ้านของชอรี่ฮะ แต่ก่อนอื่นนะ เนวิดเนเซอรี่ฮะ ที่เราเอามาฝึกไว้ฮะ เอามาทดสอบฝีเท้าไว้ฮะ ได้ อ่าเข้ามาอยู่กับเราฮะ เป็นเวลา ห้า เดือนครับ สัญญาระยะสั้นนะ โดยตำแหน่งเนี่ย ผมจะให้เล่นเป็น เอ พี ครับ เป็น Advanced Midfielder ฮะ อ่า ส่วน วิลดาวลิงครับ วิลดาวลิงมี first touch ที่ดี long shot ที่ดี passing ดี ตัวนี้ ลองเอามาเซ็นฮะ อยู่ใน squad player โอเค สองร้อยห้าสิบ เลยเหรอ สัก สองร้อย แล้วกันนะ สัญญาหนึ่งปี เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ สองสี่แล้ว ขอสองสองแล้วอ่ะ โอเคครับ ลองดูฮะ ไม่เสียหายครับ กลางเราขาดฮะ นี่ฮะ ถ่ายคนเก่าออกเพื่อรับคนใหม่เข้ามาครับ เอ่อ ไปดูคนอื่นๆก่อน อืม เซนเตอร์ฮะ ไมเคิล แอคบูล่า อายุ ยี่สิบสอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เท้าขวา เอามาทดลองทดสอบฝีเท้าดูก่อนฮะ โอเค เบรนแดน เคียนัน อืม ลุยส์แบล็กเก็ต ลุยส์แบล็กเก็ตคนนี้อายุยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เท้าซ้ายฮะ โอเค อืม เขายังอยากให้เซ็นดาวิน ดีวิน บานิงกิม จาเดน เฟอร์กูสันนะ โพเชอร์ ที่ finish สิบเอ็ด off the ball เก้า เทคนิค เก้า เดวิดบอย เดี๋ยวต้องไปดูตังอีกทีฮะ มีใครใช้ได้เลยบ้าง แมตต์รีดเจเดนเฟอร์กูสัน เอาแค่นี้ก่อนฮะ เดี๋ยวตังจะไม่พออีกแล้วฮะ เอาฮะ และนัดนี้ครับ นาวิทเนเซรี ใส่ไปแทนจอร์แดนแครอล จอร์จสมิธเหนื่อย แต่ก็ต้องลงอยู่ฮะ แบ็กซ้ายเท้าซ้ายมีตัวเดียวฮะ เลเฟอเรตก็เหนื่อย โอเคเราดึงเลเวอเรตมาเล่น ตัวรับฮะ เป็น ดี แอล พี เป็นตัวออกบอลบ้างฮะ เอาครับ ไปกันอย่างนี้ก่อนฮะ เนเซอรี่ครับ หมายเลข สิบแปดฮะ เอาครับเปิดตัวนักเตะใหม่ฮะเนวินเนเซอรี่ในนัดสำคัญครับ บุกไปเยือนรองจ่าฝูงชอรี่ครับ โอเค อ่า ชอรี่สอง from table ฮะ อืม ปลุกใจฮะ ได้ผลไหม ไม่ได้ผล อีกแล้วฮะ โอเค ประมาณนี้ก็พอ Opposition โมโย ต้องกันไว้เลย ส่วนแบ็คเราปิดตัวนี้ฮะ ภูติ แล้วมาไล่บีบ แมทเดมฮะ โอเค เพรส กองหน้าอีกตัวด้วยฮะ โอ้ห้านัดหลังสุดชอรี่ยังไม่แพ้ใครครับ ผลงานของแอนดี้รีส แอนดี้พรีส อ่า ส่วนเราฮะ แพ้สามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งฮะ อันดับสองกับสิบสองครับ เอาฮะ ไฮไฟกันหน่อยสำหรับผู้จัดการทีมทั้งคู่ฮะ เจ้าบ้านในชุดดำขาวฮะ เขียนลูกเริ่มเล่นครับ วิลสัน มาให้บารี่ บอลอยู่ที่ล็อกเก็ต โดนตัดทิ้งออกไปได้ฮะ พูตี้ฮะ ทุ่มมาแซมสัน ไวท์เฮาส์ได้บอล เล่นอยู่ข้างหลังกับมิดเดิลแมน ล็อก อ่า เลกกี้ฮะ เลกกี้จ่ายมากายาเทอร์เนอร์เสียบอลตรงนี้ ล็อกเก็ต จ่ายแซมสันกลับเข้ามา โอ้แล้วไฮฟอร์ดล็อกเก็ตฮะ มาอีกแล้ว ไบลี่ งัดมาลูกนี้ สมิธ เก็บบอลได้แล้วสาดคืนมาฮะ ติดไบลี่อยู่ดีฮะ เชนตันโยนลูกอู้อือหือโมโย่ได้ซองครับ แต่ว่าไม่ถนัดฮะ เข้ามือของ เลบานฮะ จังหวะนี้ เปิดเกมได้น่าสนใจมากครับ สำหรับชอรี่ เอาฮะ ยังโดนขึงอยู่ครับ ตัดมาจังหวะนี้ เชนตัน จ่ายมาแฮดเดลเกตให้ไบลี่ ไบลี่ ไบลี่ยิงยัดไปเลยฮะ แล้วได้เตะมุม มิดเดิลแมสครับ มิดเดิลแมสเปิดลูกนี้ โมงกลับไปที่มิดเดิลแมสอีกทีแล้วจ่ายมาตรงนี้มิดเดิลแมสยิงติดเซฟเลบานนะ โอ้บุกได้น้ำได้เนื้อดีทีเดียวสำหรับเจ้าบ้านนะ โอ้โห ฝั่งซ้ายเป็นหน้าที่ของเชนตันเปิดเข้ามาบ้างเคลียร์ออกไปได้ไวท์เฮาส์เก็บบอลได้ ไวท์เฮาส์เปิดขึ้นไป แล้วได้โหม่งลูกนี้ข้ามคานครับแฮร์ฟอร์ดล็อกเก็ตครับ โอ้ได้หายใจหายคอบ้างครับ เอาฮะ จอร์จสมิธครับอยู่ที่บอลกับลูกเตะเตะมุมลูกนี้ฮะเปิดเข้าไป ไบลี่เคลียร์ได้แต่บอลยังไม่ขาดกายากับที่จอร์จสมิธจอร์จสมิธจ่ายมาเลกกี้ เลกกี้ของหนึ่งทีแล้วจ่ายมาลูกนี้เบนแอตกินสันเข้าชาร์จฮะ หนึ่งศูนย์ฮะโอ้แฟรี่ครับบุกขึ้นมานำชอรี่ได้ฮะ นี่ฮะเคลียร์ไม่ขาดกายาบอลกลับไปถึงจอร์จสมิธฮะเลกกี้เนี่ย ล็อกหนีมาแล้วเปิดเป็นแบ็คเลยฮะ โอ้บอลทะลุมาถึงเบนแอตกินสันครับ ชาร์จเข้าไปฮะ ได้นำก่อนนะครับ แล้วเอลิส ทุ่มมาลูกนี้เอลิส ทุ่มอ่าเปิดไปที่ฮะ บอลข้ามคานไปครับ <coughs> เทอร์เนอร์ให้เนสลี่อะเทอร์เนอร์เปิดลูกนี้ อือฮึ เลกกี้ครับ เลกกี้ได้บอลแล้วเปิดไปที่จอร์จสมิธจอร์จสมิธ พาบอลขึ้นมาให้ที่แบล แบลกลับไปที่เลเวอเรตจอร์จสมิธเลเวอเรตอลันอลันจ่ายให้จอร์จสมิธอลันอีกทีฮะ งัดไปที่แบลจอร์จสมิธอลันสมิธ เนสลี่เคาะกันไปเรื่อยฮะ เบนเอสันจ่ายลูกนี้แบลหลุดอืมแต่ยิงข้ามคานนะ โอ้ เล่นกันได้ดีครับวันนี้สมิธ ทุ่มมาเลเวอเรตจ่ายที่สมิธจ่ายเข้ามาเบนเอสันอีกทีแล้วยิงลูกนี้ผ่านหน้าประตูไปฮะ อืมเอาแล้วฮะ เออร์วินเปิดเตะเอ่อเตะเปิดเกมขึ้นมา บอลอยู่ที่เอลิส มิดเดอร์มาส เอลิสครับ จ่ายมาไบดี้แล้วโอ้โหงัดลูกนี้โมโยโมโยโมโยหลุดยิงลูกนี้ติดเซฟยิงอีกติดเซฟอีก โอ้มาอีกก็ติดอีกครับเนสลี่เคลียร์ทิ้งฮะ โอ้โมโยฮะจังหวะซ้ำไม่ได้ติดเซฟฮะซ้ำศพฮะ เลบานคือนอนอยู่ครับ แล้วไปเตะยัดเองฮะ เอาฮะ เกมนี้ยังพอมีหวังครับ ไวท์เฮาส์ยิงลูกนี้ฉลับออกหรือเปล่าฮะ นั่นแหละฮะ ลูกเตะมุม เชนตันครับ เชนตันเปิดลูกนี้ฮะโมงลูกนี้ติดเซฟเลบานอีกโอ้โห โอ้โหปีหน้าเราจะไม่มีเลบานใช้ฮะ เซฟขนาดนี้ฮะเชนตันเปิดมาอีก เคลียร์ไปไม่พ้นฮะเชนตัน จ่ายมาเอลิส วิลสัน วิลสันเคาะมาเชนตันฮะ แล้วลูกนี้แบร์ตัดบอลได้นัสเซอรี่นัสเซอรี่เลี้ยงเลี้ยงจ่ายติดครับ เอาฮะ มิดเดิลมาส เล่นลูกตั้งเตะลูกนี้บอลกลับมาที่มิดเดิลแมสแล้วไวเฮาไวเฮายิงอูแสกหน้าหายครับบิลลี่ไวเฮาส์ครับ โอ้จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วฮะ นี่ฮะเล่น ลูกสูตรมั้งครับล็อกเก็ตกลับมา แล้วโอ้โหตรงนั้นไม่มีตัวประกบแล้วยิงหนักมากฮะ เต็มข้อครับ อ๋อฮะ โอเคฮะ ทำได้ดีแล้วฮะ หนึ่งหนึ่งกับทีมรองจ่าฝูงถือว่าดีฮะ ก็เล่นกันในแผนเดิมต่อไปฮะยังไม่เสียหายอะไร ปลุกใจกันหน่อยฮะ เล็กกี้จ่ายมาเอสนัสเซอรี่เบนแอตกินสันจ่ายไปที่จอร์จสมิธครับ แบล ก็บอลกลับมาถึงเบนแอตกินสันแล้วแอตกินสัน จ่ายไปกาย่ากาย่าเลี้ยงลูกนี้อูจะยิงหรือจะจ่ายฮะน่าจะยิงครับ ยิงไปเข้าซองเออร์วินนะฮะ ภูติครับภูติ จ่ายให้ไว้เฮาแล้วภูติเปิดลูกนี้โมโยโมโยได้ยิงเนี่ย บอลเหินออกไปเองครับ กลับมาที่เทอร์เนอร์ฮะนัสเซอรี่ เล็กกี้ นัสเซอรี่จ่ายลูกนี้หลุด แต่ล้ำหน้า โอ้แล้ว นัสเซอรี่ฮะเปิดลูกเตะมุมเปิดไปลูกนี้ จุดโทษไหม จุดโทษครับ และเป็นเบนแอตกินสันอยู่ที่บอลฮะ แอตกินสันยิงลูกนี้ไปติดเซฟครับโอ้โห โอ้โห โอกาสขึ้นนำฮะ ไม่ได้ครับ แล้วจังหวะจอร์จสมิธเปิดเตะมุมเข้าไปอารันไม่ได้โมงฮะบอลมาที่กาย่า กาย่าจ่ายให้เนสเซอรี่เลเวอเรต เลเวอเรตกับฮิเลกี้อืมพลาดโอกาสทองในการขึ้นนำฮะ โอ้แต่อย่าท้อฮะ อย่าท้อต่อยฮะอย่าท้อต่อย แต่โกรธกูแล้วฮะ โอ้ เลเวอเรตเหนื่อยครับ เอาวัตสันลงไปแทน ส่วนกองหน้า พออยู่ๆโนก็ช็อตไปดื้อๆ อืม เอาฮะ จอร์จสมิธจ่ายให้เบนเอกินสัน วัตสันเสียบอลตรงนี้มิดเดิลแมช ควบมาแล้วฮะแล้วจ่ายลูกนี้ เคลียร์ได้ครับโอ้โชคดีฮะ เชนตัน เชนตันจ่ายมาลูกนี้ติดเทอร์เนอร์เทอร์เนอร์ให้กาย่า กาย่าวนแล้วอุ้มม้วนกลับมาไม่ดีฮะ โมโยโมโยจ่ายไปแซมสันยิงลูกนี้ติดขา น่าจะเป็นอลันฮะ ออกไปฮะ แล้วเปิดเตะมุมลูกนี้มาฮะเชนตันกลับไปที่ไวท์เฮาส์ได้สองลูกนี้สองหนึ่งเลยฮะ เฮอร์ฟอร์ดล็อกเก็ตครับ อืม โอ้ไม่ได้กลายเป็นโดนนี่ฮะ บอล ไม่มีใครไปคุมหน้าหัวกะโหลกครับ แล้วเป็นเฮอร์ฟอร์ดล็อกเก็ตครับ ได้ตำบันลูกนี้เต็มข้อ โอ้โห อืม เฮอร์ฟอร์ดล็อกเก็ตมาอีกแล้วฮะ มาจ่ายลูกนี้โมโย โมโยม้วนมาไวท์เฮาส์ ปูตี้ยิงโอโจอีปูตี้ครับยิง สามหนึ่งเลยฮะไปกันใหญ่เลยฮะ โอ้โห นี่ครับ ไม่ได้กลายเป็นโดนฮะ เหมือนจะสกัดได้แล้วครับแต่ปูตี้เก็บตกแล้วโอ้ยิงไปเสาไกลฮะเข้าหน้าต่าง อืม เลบานฮะ ได้เล่นลูกตั้งเตะขึ้นมา เปิดยาว ไปลูกนี้ จ่ายมาโอ้โหไวท์เฮาส์หลุดเป็นทุ่งเลยฮะแล้วโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะ ไบลี่ฮะจ่ายให้เล่นสั้นสั้นกับไวท์เฮาส์ฮะแล้วไปที่ไบลี่ ไบลี่เคาะมาแล้วยิงขลุกขลิกกลับมาที่กาย่าเลยฮะ เนสเซอรี่ฮะ เปิดลูกเตะมุมไปเล็กกี้ได้มงข้ามคานครับ โอ้ลุ้นไม่ขึ้นครับ เป็นไปได้ฮะ ไบลี่ทุ่มมาวิลสัน วิลสันจ่ายบอลให้เอลิส เอลิสจ่ายบอลมาที่ปูตี้ บอลขึ้นมาทางขวาครับที่มิดเดิลมาส แบลตัดได้สตีเฟนสันสตีเฟนสันจ่ายให้กาย่าย้อนหลังไปนิดนึง กาย่าเลี้ยงแล้วมาที่ดิกสัน ดิกสันโอ้ทำบอลลั่นหลุดเท้าครับ โอ้ อะไรครับเนี่ย อืมแล้วเขาขึ้นมาใหม่ฮะแซมสันลักกี้ตัดบอลได้ จังหวะนี้สตีเฟนสันเปิดไปที่กาย่าฮะกาย่า โอ้ คอสเข้ามาแล้วไล่มาใหม่ครับสตีเฟนสัน โอ้ นี่ครับงัดโด่งๆเข้าไป ถึงเอ็กลี่กาย่าแล้วตบกลับเข้ามาฮะสตีเฟนสันเข้าฮอตครับ โอ้ เรียบร้อยฮะไล่มาได้ครับสามต่อสองครับ อืม จะทันไหมฮะจะมีปาฏิหาริย์เสมอกันอีกหรือเปล่าครับสำหรับ แฟสลี่ครับโอ้ทดเวลาเจ็ดนาทีฮะ อืม จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับผม และ เอาฮะ action สุดท้ายครับ นาเซอรี่ฮะ เปิดลูกเตะมุมครับเปิดเข้าไปลูกนี้มงเคลียร์ไม่พ้นแล้ว ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาฮะ โอ้สามต่อสองครับ เป็นเกมที่สนุกแต่ไม่ได้ผลที่ต้องการฮะ น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆฮะ โอ้โห อืม ถ้า จุดโทษลูกนั้นเข้าอ่ะ โอ้มันคงจะ ดีกว่านี้ไปมากครับ อ่า โอเคฮะ อืม แล้วก็ทำดีแล้วเจอกับทีม รองจ่าฝูงแล้วแต่ผลนัดนี้ไม่ดีฮะ ทำให้เราตกลงมาอยู่อันดับสิบสามฮะ ก็ ก็ต้องยอมครับจังหวะนี้ ห้านัดไม่ชนะใครครับ ฟอร์มช่วงหลังฮะ โอ้ เอาฮะ หลังจากเจอเกมยากๆครับ นัดต่อไปเราเปิดบ้านนะเจอบิชอปสตอร์ฟอร์ดฮะ ทีมอันดับ สิบเก้า ครับ ทีมช่วงท้ายตารางครับ ต้องกลับมาได้สามแต้มครับ ไม่ได้นัดนี้จะได้นัดไหนฮะ เออ อย่าบอกว่าไม่ได้อีกนะฮะ เครียดเลยนะฮะ ครับ ก็ อ่าฮะ ได้ตัววินดาริงมาก่อนฮะ มิดฟิลด์อีกตัวหนึ่ง อ่า อันนี้ auto save ฮะ อ่า โอเคฮะ ก็สำหรับท่านใดฮะ มีคำแนะนำติชมใดๆฮะ ส่งกันเข้ามาได้อะฮะ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ติดตามช่องด้วยนะฮะ <laughs> ยังไม่มีใครยังติดตามช่องกันน้อยอยู่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ